نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد พี่น้องครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มาก วันนี้ชีวิตของเรา เราก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องราวของอัลอิสลามเรื่อยไป พี่น้องจำได้ไหมว่า เราเคยเรียนกันมามากมาย เวลาเราเริ่มรู้จักซุนนะห์ ครูบาอาจารย์นี่จะสอนพวกเราว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอนที่ประกาศศาสนาในมักกะฮ์ ผู้คนมากมายไม่พอใจ ไอ้บ้า มันบ้าไปแล้ว มันไม่มีสมอง มันอย่างนู้นมันอย่างนี้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่จะประกาศศาสนาเป็นที่ยอมรับ สังคมให้การยอมรับ แต่วันหนึ่ง ในเวลาที่เขาจะยืนหยัดนบีเริ่มที่จะเอาเรื่องราวของอัลอิสลามที่ได้วะฮีอันบริสุทธิ์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาบอกกล่าวว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะอย่างนี้มันผิดนะอย่างนี้มันผิดนะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับถูกต่อต้าน แต่หลังจากนั้นนบีทำไง ประกาศศาสนาประมาณสิบสามปีที่นครมักกะห์ ประกาศไปประกาศมาจนกระทั่งอยู่ไม่ได้ ทำยังไงอยู่ไม่ได้อพยพสิพี่น้องครับนบีอพยพ ไปอยู่มะดีนะห์นครมะดีนะห์นบีไม่รู้นะว่าของข้างหน้านี่อนาคตจะเป็นอย่างไร แต่นบีก็ยังยืนหยัด น้อยเนี่ยหนีจากมักกะห์พวกบรรดามุชริกีนที่ตั้งภาคีมานึกว่าจะพ้นกลับมาเจอพวกบรรดายะฮูดพวกยิวอีกที่พยายามที่จะต่อต้านนบีทุกรบรูปแบบ แต่พวกยิวนี่มาฉลาด ไม่รบซึ่งหน้าแต่จะใช้คบกับนบีแล้วก็พยายามที่จะทำลายนบีพวกนี้อันตราย อันตรายมาในรูปแบบคนดีเนี่ยมาอ้าว่าไงรอซูลอย่างนู้นอย่างนี้ ทางด้านมุชริกีนในมักกะเขาแสดงตัวว่าเป็นศัตรูแต่พวกยิวทำเฉยทำดีทำเป็นพูดแต่ลับหลังทำลายนบีเป็นคนมูนาฟิก เป็นคนมุนาฟิก หน้าไหว้หลังหลอก แต่ถามว่านบียืนหยัดได้ไหมนบียืนหยัดได้ด้วยกับอะไรด้วยกับกุรอานแล้วก็หะดีษ วันนี้พี่น้องครับหลายคนก็อายุเยอะกันแล้ว วันนี้เราต้องเรียนซุนนะห์เรียนอย่างไรที่เราจะต้องกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะวันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ไปกี่คนแล้วพี่น้องครับที่อยู่ข้างเราเนี่ยแล้วเขากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมดนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียพวกเรา ฉะนั้นเป็นหะดีษใน ในเรื่องของการสั่งเสีย ว่าไมยะอิชมินกุมฟะซยะรออิคติลาฟันกะซีรอ พี่น้องครับ นี่เป็นหะดีษที่พูดถึงในอนาคตข้างหน้าจะกี่ร้อยปีกี่ร้อยปีพี่น้องต้องจำไว้นบีบอกใครก็ตามที่มีชีวิตอยู่หลังจากที่ฉันจากไปจะกี่รุ่นกี่รุ่นก็แล้วแต่ นะครับฟะซยะรออิคติลาฟันกะซีรอต่อไปเขาจะได้เห็นการแตกแยกกันอย่างมากมาย แตกไม่แตก เอาตอบที่แตกไม่แตก แตกนบีบอกว่า ในอนาคตเนี่ยจะมีผู้คนอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น เชื่อกันคนละอย่างสองอย่างปฏิบัติกันคนละอย่างสองอย่าง พี่น้องเห็นไหมว่า นบีให้พวกเราได้ยึดอะไรฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีบนพวกท่านต้องยึดซุนนะห์ของฉันไว้นะ ยึดซุนนะห์ของฉันไว้วะซุนนะติลคุลาฟาอิรรอชิดีนอัลมะฮดียีนแล้วก็ยึดซุนนะห์ของเหล่าบรรดาคอลีฟะห์ ฉะนั้นพี่น้องครับนี่เป็นหะดีษสั่งเสียที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ ฉะนั้นการที่พี่น้องยืนหยัดเวลาจะยืนหยัดเรื่องหนึ่งเรื่องใด มันไม่ง่าย มันจะมีเอ้ยไอ้นั่นล่ะเฮ้ยอย่างนั้นก็ได้นะเฮ้ยแรงไปเปล่าเฮ้ยบ้าไปเปล่าพี่น้องครับแม้กระทั่งการที่เราออกอีดกันในวันนี้ ผมถูกด่าไม่รู้เท่าไหร่ พี่น้องเป็นผู้ตามแต่ผมเนี่ยด่าผมโอ้โหอ่าน มาว่าไม่มีสมอง ว่าไม่ตามผู้นำว่าสร้างความแตกแยกว่าผมสร้างบิดอะห์ด้วยตัวเองด่าผมสารพัดสารเพตอนเช้า วันที่ผมประกาศว่าวันนี้คือวันอีดของเรา แต่ผมท้อไหมไม่ท้อผมหนีไหมผมไม่เคยคิดหนีแล้วก็จะเป็นผู้ที่จะยืนหยัดอย่างนี้เรื่อยไป ฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้พี่น้องเป็นผู้ตามผมอยากเรียกร้องให้พี่น้องได้ช่วยกันออกมาปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมดสังคมในตอนนี้พี่น้องครับมันหลากหลายเหลือเกินมันมีการแตกแยกอย่างนู้นอย่างนี้ ใครจะแตกแยกกับใครใครจะไปไหนอย่างบางกลุ่มนะครับเขาบอกว่าเขาอยู่กับ พวกกลุ่มซุนนะห์มันชอบแตกแยกกันพี่น้องครับ คนที่รู้จักซุนนะห์ เขาหนีไปไหนไม่ได้ จำไว้นะ ถ้าพี่น้องรู้จักว่าซุนนะห์เป็นแบบนี้แบบนี้อัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าให้พี่น้องมีปัญหากันเองพี่น้องจะหนีซุนนะห์ไม่พ้น ยังไงก็ต้องเกาะติดซุนนะห์แต่ถ้าพี่น้องไม่มีความเข้าใจในหลักการอิสลามเบื่อแล้วเว้ยมันมีปัญหากันข้าไปอยู่กลุ่มนู้นดีกว่าข้าไปอยู่กลุ่มนี้ดีกว่าไม่ใช่ จะมีอะไรก็แล้วแต่ให้ยึดกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้ วันนี้ในสังคมมีพฤติกรรมที่ให้เราเห็นมากมาย นะครับพี่น้องจะพูดหรือผมจะพูดหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราได้เห็นแล้วว่าการยืนหยัดของคนนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย การที่จะออกมาบอกว่าอย่างนี้ถูกอย่างนี้ผิดพี่น้องครับท่ามกลางกระแสที่จะปุ๊บปั๊บเข้ามาโจมตีแต่วันนี้หัวใจจะกล้าหรือไม่ วันนี้อยากให้พี่น้องได้ยึดแนวทางของเหล่าบรรดารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เหล่าบรรดานบีและท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งอัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอานอัลลซีนยุบัลลิกูนริซาลาติลลาฮ์ ยัคชาวนะฮูวะลายัคชาวนะอะฮะดันอิลลัลลอฮ์วะกะฟาบิลลาฮิฮะซีบา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าบรรดาผู้ซึ่งที่เขาได้เผยแผ่ศาสนาของอัลลอฮ์ เขาเนี่ยเวลาเขาเผยแผ่ศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยเขาไม่กลัวใครเลยนะ เขาจะไม่กลัวอะไรใครเลยนะมนุษย์นี่เขาไม่กลัวและเขาก็บอกว่าจริงคนผู้ที่เขาจะกลัวก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาไม่กลัว นี่เป็นการปฏิบัติของเหล่าบรรดานบีและบรรดารอซูลที่ผ่านมา ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับวันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเผยแพร่ศาสนานะ บัลลิกูอันนีวะลาอายะนบีบอกท่านทั้งหลายจงเผยแพร่นะของฉันในเรื่องราวของศาสนารู้น้อยถึงแม้ว่าจะอายะเดียวก็ยังดี ไปบอกกับที่บ้านไปบอกกับคนรอบข้างหรือไปบอกกับคนที่ออกมาต่อต้านศาสนาถ้าเรามี พลังที่จะบอกได้แต่ถ้าดูแล้วเราไม่มีพลังที่จะบอกได้เราก็มันก็ไม่สมควรเพราะว่ามันก็จะมีปัญหาแหละยิ่งตัวคนเดียวด้วยเขาทั้งนั้นเลยเขาไม่ฟังเราแน่เราก็ต้องเงียบ พี่น้องจำได้ไหม กว่าเราจะมายืนหยัดตรงนี้ กว่าเราจะมายืนหยัดตรงนี้ เราทะเลาะกับ พี่น้องเราเท่าไหร่ กว่าที่เราจะแยกมายืนอยู่ตรงนี้ ในอดีตที่ผ่านมาเราเคยอยู่กับพี่น้องเรา เราไปไหนไปกันไปเดรอกูโบ ไปไหนไปไปกินบุญที่ไหนไปเรารวมตัวกันเราเฮฮาในวันอีดแต่วันหนึ่งเวลาเรารู้สิ่งที่สุนนะของท่านนบีได้ยืนหยัดไว้ว่ามันไม่ใช่พอเราถอยออกมาเราต้องแตกแยกกับใคร พี่น้องเราใช่ไหม พี่ป้าน้าอาหรือบางครั้งคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เราต้องห่างกันทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งบางคนไม่คุยกับเราใช่ไม่ใช่ วันนี้เราต้องยืนหยัดนะพี่น้องนะยืนหยัดที่จะต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าปล่อยให้ผู้รู้ครูบาอาจารย์ออกมาต่อสู้อยู่เพียงผู้เดียว วันนี้พี่น้องมีสิทธิ์ที่จะช่วยศาสนาของอัลลอฮ์ได้ วันนี้ถึงเราแยกจากเขามาแต่ว่า ไม่ได้หมายความว่าให้เรานั้นไปตัดญาติเจอไม่ให้สลามเรายังให้สลามเหมือนเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าเป็นเรื่องศาสนาเราไม่เอาด้วย เราไม่เอาด้วย พี่น้องลองคิดดูว่า กี่คนแล้วญาติพี่น้องเราที่เราไม่ได้คุยกับพวกเขา กี่คนแล้วที่เราไม่ค่อยได้ไปบ้านเขาเพราะเวลาเราไปแล้วเขาทำตัวแบบไหนเขาแสดงออกกับเรายังไงไอ้พวกคณะใหม่ไอ้พวกวะฮาบีไอ้พวกนั้นมาจากที่เคยเฮฮาจากที่เคยต้อนรับขับตู้กลับทำเป็นขอไปทีพี่น้องรู้ด้วยตัวเองใช่ไหมเพราะอะไรเพราะการยืนหยัดของท่านพี่น้องอะเวลายืนหยัดแล้วมันจะเจออย่างนี้นบีบอกคนที่ยืนหยัดซุนนะห์เหมือนกับกำถ่านไฟไว้ในมือ เหมือนกับกำถ่านไฟไว้ในมือ เวลามีญะนาซะห์เราเนี่ยอยากไปเยี่ยมพอไปเยี่ยมแล้วอัลลอฮ์ญาติพี่น้องดูสิทำอะไรกันดูทำอะไรจะอะไรบอกก็ไม่ได้บอกก็เคืองอะไรต่างๆนานาแต่เราก็ต้องยืนหยัดอย่างนี้แหละ ยืนหยัดอย่างนี้แหละเพื่อที่จะปกปักรักษาสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับวันนี้นบีสั่งว่าตะรอกตุฟีกุมอัมรอยมาแต่มาอินตะมัสซักตุมบิฮิมาลันตะดิลลูบะดีอับดากิตาบัลลอฮิวะซุนนะตีนบีบอกฉันได้ทิ้งไว้ให้กับพวกท่านสองสิ่ง สองสิ่งนะหลังจากที่ฉันจากไปเนี่ยท่านไม่มีวันหลงเลย ให้มันอัลเลมมาจากไหนก็แล้วแต่ถ้าขัดกับกุรอานหะดีษพี่น้องครับพี่น้องไม่ต้องไปกลัวเลยนะ บางคนกลัวเฮ้ยเขาจบมานะเฮ้ยเขาด็อกเตอร์นะเฮ้ยนั่นเขาปริญญาตรีปริญญาโท ผมบอกให้มันจบดาวอังคารถ้าใครติดตามฟังผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมพูดบ่อยตั้งแต่สมัยอาจารย์ฟรีดแล้วให้มันจบดาวอังคารให้มันจบด็อกเตอร์ด็อกตังกะละมังถังแตกถ้ามันพูดขัดขัดกับอัลลอฮ์และรอซูล ไม่มีราคาณพวกเราจำไว้ ไม่มีราคาณที่พวกเราเขาจบด็อกเตอร์นะเขามีอย่างนั้นนะเขารู้จักเช็คนะอ้าวก็นบีว่าอย่างนี้พี่น้องครับพี่น้องจำไว้ถ้าพี่น้องรู้จักหะดีษเรื่องหนึ่งเรื่องใดเวลาขัดแย้งแต่ถ้าหะดีษนบีทำไว้อย่างนี้นะผมก็ไม่กล้าเถียงพี่น้อง เข้าใจนะ ผมก็ไม่กล้าเพราะพี่น้องบอกอาจารย์นี่มันมีหะดีษนะว่านบีให้อ่านแบบนี้นะผมนี่สมียนาวะโตนาเลย ดูฟังแล้วก็ต้องปฏิบัติ ไม่ใช่โอ๊ยวางปอบเอ้ยไม่ได้ยังนุไม่ใช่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 ฉะนั้นเนี่ยขอเรียกร้องท่านพี่น้องว่าต่อไปนี้ขอให้เรายืนหยัดแล้วพร้อมที่จะสู้แล้วพร้อมที่จะปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร <coughs> นะครับแล้วก็ ไม่อยากจะรบกวนนะครับเพราะว่าเขากำลังละหมาดอยู่เอาละพี่น้องครับหวังว่า คุตบะห์ในวันนี้ ต่อไปนี้พี่น้องต้องยืนหยัด ปกปักศาสนาของอัลลอฮ์ ช่วยกันเท่าที่มีความสามารถ อย่าว่าธุระไม่ใช่ฉันไม่ได้เรียนภาษาอาหรับพี่น้องครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ไมยูริดิลลาฮุบิฮิคอยรอยูฟักกิฮุฟิดดีนใครก็ตามที่อัลลอฮ์จะให้เขาได้รับความดี เขาจะเข้าใจศาสนา วันนี้พี่น้องเข้าใจศาสนาไหมที่ผมสอนมาที่ผ่านมาอย่างเช่นเรื่องการนั่งสองรอกอัตละหมาดสองรอกอัตนั่งไม่ต้องสอดอัฟดอนกว่าดีกว่าไม่มีปัญหาเลยมีการรายงานอย่างชัดเจนส่วนเฉพาะละหมาดสองรอกอัตนี่ผมสมมุติตัวอย่าง ฉะนั้นเวลาพี่น้องเรียนรู้ตรงนี้แล้วยึดไปปฏิบัติไม่ต้องไปกลัวนะครับละหมาดญะนาซะห์ที่ไหนเราให้สลามครั้งเดียวเราไม่สนไม่ต้องกลัวเพราะพวกเขาจะสังเกตไอ้พวกคณะใหม่เนี่ยมันจะให้สลามข้างเดียวเรากลัวเขาเหรอ มันจะว่าอะไรกันแล้วแต่แต่เป็นการกระทำของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กลัวเหรอ อายเหรอแต่ยึดสุนนะอาย ถ้าอายนี่ต้องเช็คกะลิมอกันแล้วนะ วันนี้เราต้องเปิดเผยแล้วฉันนี่ยืนซุนนะถ้าอย่างนี้ไม่ถูกอิหมัมครับแต่พูดกับเขาดีอิหมัมครับไม่ถูกครับผู้รู้ครับไม่ถูกก็คือไม่ถูกผมไม่เอาด้วยนะท่านอยากทำทำไปแต่ผมไม่เอากับท่านนะ ยืนหยัดแบบนี้ขอให้ทุกคนยืนหยัดเพราะชีวิตที่เหลืออยู่เราไม่รู้ว่าจะอยู่ในรอมฎอนหน้าต่อไปหรือเปล่า ยืนหยัดเพราะการยืนหยัดเนี่ยพี่น้องครับที่เราต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยเพื่อที่จะปกป้องสุนนะของอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องสามารถนำไปขอดุอากับอัลลอฮ์ได้นะเขาเรียกเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะวะซีละห์ตะวัดโซน ความดีที่เราทำเราปกป้องวันนั้นฉันกล้าที่จะพูดสมมุติว่าวันหนึ่งถ้าพี่น้องมีธุระอะไรก็แล้วแต่สำคัญ อยากจะขอต่ออัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์พี่น้องสามารถยกมือขอได้เลยนะโอ้อัลลอฮ์จ๋า มีอยู่วันหนึ่งฉันปะทะกับอิหมัมคุยกับอัลลอฮ์นะคุยได้ไหม วันหนึ่งที่ฉันปะทะกับอิหมัมผู้รู้เขากำลังจะนำผู้คนหลงและฉันก็ได้ตอบโต้เขาโดยเอาหะดีษนบีทำให้ผู้คนไม่หลงถ้าเรื่องดังดังกล่าวที่ฉันทำแล้วมันเป็นความดีขออัลลอฮ์ได้ให้ฉันหนึ่งสองสามเชิญเลยสามารถเอามาเป็นตะวัดโซนได้อีกเห็นไหมพี่น้องครับความดีที่เราปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์สามารถที่จะช่วยเราได้สามารถที่จะเป็นสื่อในการที่จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์ได้ประทานในสิ่งที่เราต้องการได้ ฉะนั้นขอเรียกร้องให้ท่านพี่น้อง พยายามปฏิบัติสุนนะห์ให้ได้มากที่สุดไม่มีใครทำได้มากหรอกนะครับเหมือนกับนบีนบีบอกเองท่านทำไม่ได้เหมือนฉันหรอกท่านทำไม่ได้หรอกนะที่จะมาทำอย่างฉันอะไรต่างๆนะแต่ว่าเราพยายามที่จะทำให้ใกล้เคียงสุนนะห์มากที่สุดแล้วก็สิ่งสำคัญปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์บางครั้งเราก็ต้องคุยบอกกล่าวโดยที่เราจะไม่อายว่าเรานี่แหละเออทำไมนี่แหละเราเนี่ยยืนแบบเนี้ยด้วยกับสุนนะของท่านนบี เราจะไม่อายและเราจะลุกขึ้นปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ก็คงจะฝากคุตบะห์ไว้ให้พี่น้องได้คิดนะครับอะกูลุกอลีฮาดาฟัสตักฟิรุลลอฮ์ฮะดีมะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิดัมฟัสตักฟิรูอินนะฮูกานะกอฟฟารอ